แต่แล้ว
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดจีนโบราณซากแง้วนะวันนี้ มาเดินชมบรรยากาศกันนะครับ โอ้ตลาดจีนโบราณ ซากแง้ววันนี้คนเยอะมากเลยนะโอ้โห นี่ เป็นตลาดโบราณครับที่อยู่ใน เขตพัทยานะชลบุรี โอ้มีแต่ของน่ากิน ของกินก็จะประมาณนี้นะ ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปชมกันนะครับบรรยากาศ เดินกันต่อนะครับผมทุกคน ตลาดนี้ของกินของโบราณเยอะมากเลย เจียยอดขนมบ้าบิน โหนี่ยังโหดอ่ะกระเพาะปลาสูตรโบราณ ข้าวเหนียวม่วงก็มี อันนี้อะไรเอ่ยนี่ ร้านน้ำเต้าหู้ จุ๋ยก๊วยคืออะไรหรอ
กล้วยครับกล้วยร้อนครับพรุ่งนี้ก็มีนะ
<laughs> ไม่เคยเห็นนะขนมจุ๋ยก๊วยเหรอ
ขนมจีนโบราณครับ
อ๋อขนมจีนโบราณนะผม ขนมกล้วยทอด โมเรน โอ้ขาหมูอลังการมากร้านนี้
ใส่ถุงไว้ด้วย
น่ากิน อันนี้อะไรอ่ะ ขนม50 บาท35อุ้ยร้านนี้เดี๋ยว นี่แกงป่าแสนตุ้ง ประมาณนี้เลยพี่โทษครับผม ร้านแกงป่าแสนตุ้งเนาะ
เป็นรถกระบะอีซูซุ ทะเบียนขอพึ่ง
ของเยอะอันนี้อะไรเสื้อผ้า
ระยองนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็น กุญแจรถ
ไก่ทอดอันนี้ ฮะ ห่อหมกอย่างนี้ โอเคครับผมปรับกล้องใหม่ ทองม้วนสด อันนี้หมูทอด หมูทอดน่ากินอันนี้ ขนมปัง ขนมปังลาวาไส้ทะลัก นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับวันนี้ เปิดทุกวันเสาร์นะครับ ลอดช่องสิงคโปร์ นักท่องเที่ยวชาวจีนก็มีเนาะต่างชาติ ร้านนี้อะไรเป็นขนม แม่กิมลังเจ้าเก่า
แล้วอันนี้มันเป็นข้าวของเจหรือของอะไรอ่ะ
ท่านใดจิตศรัทธาจะกราบไหว้องค์เจ้าแม่พิมพ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลาดช่างแล้วก็ขอเชิญด้านในนะครับเชิญเลยครับ
ไม่รู้ว่า ต้มกะหล่ำปีเจ อ๋อร้าน โอ้โหกับข้าวน่ากิน
เรามีธูปเรามีน้ำมันเรามีกระทงเงินกระทงทองเตรียมให้ท่านด้านในครับเชิญเลยครับ โชคดีนะครับเฮงเฮงรวยๆนะครับหมาโจ้ป้อหอโยป้อหอนะครับโชคดีนะครับ
โรงเตี๊ยมตลาดจีนซากแง้วนะโอ้ร้านนี้ โรงเตี๊ยมโรงเตี๊ยม นี่
ท่านใดมีจิตศรัทธาจะกราบไหว้องค์เจ้าแม่พิมพ์แล้วก็ขอเชิญด้านในครับ
ขนมเบื้องยวนนะครับอ๋อ
โชคดีนะครับเฮงเฮงรวยๆนะครับหมาโจ้ป้อหออันนี้ป้อหอนะครับโชคดีนะครับ
ป่ะ ยัง อีกยาวเลยนู่น
โชคดีนะครับเฮงเฮงรวยๆนะครับหมาโจ้ป้อหออันนี้ป้อหอนะครับโชคดีนะครับ
เร็ว <laughs> อันนี้อะไรอ่ะโอ้น่ากินเลย กะเพราอะไรเป็ด กะเพราอะไรเป็ดโอ้ น่ากินอ่ะ
ลองดูไหม สักถุงไหม
เออน่าสนน่าสน
อยากได้อะไรแบบอะไร อันนี้ถุงละ100
กราบไหว้องค์เจ้าแม่พิมพ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตลาดช่างแล้วก็ขอเชิญด้านในครับเชิญนะครับแก้ปีชง
โอ้ ของ
ท่านใดที่เกิดปีจอปีโล ปีฉลูปีมะแม่
ทอดมันโดนัทกุ้งนี่
จะแก้ปีชงเราก็มีชุดแก้ปีชงนะครับอยู่ด้านใน
กระปุกละ100อันนี้อะไรน้ำพริกกากหมู
แม่ค้าสุขาเราอยู่ด้านในตรงเข้าเลยนะครับ
นี่ คนเยอะนะเดี๋ยวเดินดูของอ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ หมูสวรรค์นะครับ ก็มีพวกขนมไข่ด้วยนะนี่ ของเยอะเลยทั้งสองฝั่งแต่ดูฝั่งไหนน่ากินผมก็ถ่ายฝั่งนั้นให้ชมเนาะ อันนี้ก็เป็นร้าน ขนมเบื้องยวนนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ วีนาขนมชัย ขนมชัยโบราณ ประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ยนี่อะไรสีแดงๆ ฝั่งนี้คนเยอะมากเลย ขนมสายไหม20 บาท เครื่องปั่นสายไหม จิกโกยามเย็นนี่ร้านปลาต้องโกโอ้โห อันนี้ รากบัวแปะกล้วยโอ้โห นี่เป็นสมุนไพรจีนเลยนะ กินแบบบำรุงร่างกายได้เลย นี่เผือกหิมะ ขนมเผือกหิมะนะครับทุกคนนี่โอ้โห คนเยอะจริงนะวันนี้โอ้โหสุดยอดเลย อันนี้ก็โอ้นี่อะไรคอหมูย่างเนาะนี่ครับบรรยากาศ วันหยุด3 วันเนาะวันหยุดยาวช่วงเทศกาลวันแม่ตลาด จีนซากแง้ว อันนี้อะไรเหรอครับ เมี่ยงคำอ๋อครับผม อย่างนี้ขายยังไงฮะ ไม้ละ25 บาทนะครับผม อ๋อครับผมขอบคุณครับ สลัดนะโอ้โหเพียบเลยสลัด โอ้โหคนเยอะมากเลยไปทางไหนดี <laughs> เดินดูฝั่งนี้ก่อนนี่ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อหนังปลาทอดกรอบเหรอนี่ อลังการร้านนี้ โอ้ เกี๊ยวปลาน่ากินมากเลย ครับ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ บะจ่างกินแล้วรวยร้านนี้ บะจ่างร้านนี้นะ
ไว้หน่อยไว้หน่อยหอเจี๊ยหอเจี๊ยเลยรวยจ้า
ครับ หมูสเต็ก หมูสเต็กร้านนี้ อันนี้อะไรเนี่ย กวงเจียงทอดอ๋อคืออะไรหรอเต้าหู้ อันนี้น่าจะของจีนโบราณเลยนะ บะจ่าง35กล้วยปิ้ง คนเยอะจริงๆเลย เดินไปเรื่อยๆครับของกินเยอะแยะอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อถ่านดูดกิน ถ่านดูดกิน มีของกินทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้เนาะนี่ ผลไม้แช่อิ่ม ลูกชิ้นปิ้ง ถังหูรูแจงลอน <laughs> โคกหล่นโคกหล่นไม่มีอะไรเสียงระเบิด พวกหอยดอง อันนี้ก็เป็นปลานิลแดดเดียวนะ ไม่ใช่คางดำเนาะ นี่โซนนี้เป็นไงครับโซนนี้คนเยอะมากเลยเดี๋ยวเดินดูโซนนี้กัน นี่เฮียโต๊ดมีกรอบ อันนี้อะไรสละ นี่ อันนี้ก็เป็นกระเพาะปลานะครับผม คนเยอะจริงตลาดนี้
สวัสดีครับเจ๊ไม่เห็นนานเลยอ่ะ
ข้าวเกรียบปลาทูแม่กลองโอ้โหหอยทอด ใครจะมาเที่ยวนะมาได้เลยนะที่นี่เปิดทุกวันเสาร์เนี่ย3 โมง 4 โมงก็เปิดแล้วเนาะ ก็อยู่ถึงประมาณ ค่ำๆ 2 ทุ่ม เมนูแนะนำ อันนี้เดินมาสุดตลาดละประมาณนี้อุ้ย ลูกชิ้นปลาร้านนี้น่ากิน ลูกชิ้นปลา ตลาดจีน เดินดูฝั่งนี้ โอ้หัวหมู หมูกรอบ ของกินเยอะมากเลย อันนี้เป็นโซนแบบโซนนอกตลาดนะแต่ว่าอยู่ในบริเวณเดียวกันนะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะโอ้ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออันนี้ หอยโคก ชุ่มฉ่ำเลย โอ้โซนนู้นยังมีของขายอีก โซนนู้นก็จะเป็นทางไปลานจอดแล้วก็มีของกินนะประมาณนี้ นี่มีนั่งรถลากด้วยเห็นไหม ไข่เต่าขนมไข่เต่า ปลานะครับตัว100 กว่าบาท กะลอจี โอ้ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากแล้ว บรรยากาศรวมๆคือ นี่ฮะคนประมาณนี้เลยแล้วก็ของกินก็จะมี หลากหลายนะผมมีทั้งของแบบจีนโบราณของ จีนประยุกต์นะไทยประยุกต์ก็มี ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องร้านนี้ นี่ครับ ขาไปขากลับบรรยากาศประมาณนี้ครับผมนี่
เด็กๆไว้บริการนะครับนั่งรับประทานอาหารได้เชิญนะครับ
ขนมครกไส้ทะลัก โอ้นักท่องเที่ยวเยอะยิ่งเย็นยิ่งเยอะ ก๋วยเตี๋ยวปลาโบราณอันนี้อะไรอ่ะ หอยจ้อ ข้าวโพดปิ้ง บ้านหลงซากแง้ว ชมฟรี
เห็นเขาซื้อกันเต็มเลย
ไปดูป่ะ น้ำมะนาวน้ำมะกรูด
เอามากินกัน
กินไหม
ลองดู
ปลาสักแก้วป่ะ อยากกินไหม ก็น่าดี <laughs> สำหรับตลาดจีนโบราณซากแง้วก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดินออกมาสุดตลาดแล้วเดี๋ยวเราก็เดินไปที่รถแล้วก็กลับกันแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ